พี่นัทคะมีคำถามค่ะให้พี่นัทช่วยอธิบายเรื่องของการประเมินความสามารถในการกู้ให้หน่อยอะค่ะ
ค่ะ คราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นหัวข้อคราวที่แล้วความสามารถในการกู้ทีนี้เราต้องดูอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ย ในเรื่องของความสามารถในการกู้เนี่ยก็คือเขาจะให้เราเนี่ยอยู่แค่ 40% ของรายได้นะ 40% ทีนี้ก็ไม่ใช่ ดังนั้น 40% เราก็คือสามารถเป็นหนี้ได้อะ 40% ของรายได้ แต่ ถ้าเกิดว่าเรามีรายจ่ายอื่นล่ะใช่ไหมถ้าเรามีรายจ่ายอื่นทีเนี้ยมัน 40% มันก็จะต้องถูกหักออกเอาอย่างนี้ดีกว่า 40% ของเงินที่เหลืออยู่ ที่เราสามารถยื่นกู้ได้สมมุติว่าถ้าเรามีอยู่เราเงินเดือน 100,000 ถ้าเราต้องการซื้อบ้านในราคา3 ล้าน ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ที่ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยล้านหนึ่งเราจะผ่อน 7,000 บาทต่อเดือนล้านละ 7,000 บาทโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเฉลี่ยนะมันจะบวกลบกันนิดหน่อยล้านละ 7,000 สมมุติว่าล้านละ 7,000 ถ้า3 ล้านล่ะคะ3 ล้านมันก็คูณ3เข้าไปเลย3 7 21มันก็เท่ากับผ่อนเดือนละ 21,000 ผ่อนเดือนละ 21,000 ทีนี้ถ้าเขามีรายได้100,000ก็คือต้อง 40% ของรายได้ไม่เกินนี้ ดังนั้น 40% ของรายได้มันอยู่ที่ 40,000 ถ้าเขาไม่มีหนี้สินอะไรมันก็โอเคใช้ได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาสามารถผ่อนได้ 40,000 แต่ จริงๆก็คือถ้าตามอัตราเรทของเขาเนี่ย ก็คือ 40% ของรายได้ถ้า 40% ของ 100,000 ก็คือ 40,000 แต่เขาผ่อนจริงๆที่เขาซื้ออยู่ที่เท่าไหร่คะ 21,000 ใช่ไหม 21,000 21,000 ดังนั้นถ้าเขาไม่มีหนี้สินอะไรมากกว่านี้ก็ได้แต่ถ้ามีหนี้เราต้องมาดูค่ะ เราก็เอา 40,000 ตั้งแล้วก็ลบด้วยภาระหนี้มันจะมีอะไรบ้างบัตรเครดิตถ้าบัตรเครดิตโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะ ต้องขึ้นอยู่กับว่า เขาทำผ่อน 100% ไม่ใช่ผ่อนค่ะเขาจ่ายบัตรเครดิต 100% หรือจ่ายบัตรเครดิตอยู่ที่ 10% ดังนั้นถ้าเกิดเขาจ่ายบัตรเครดิตอยู่ 100% ให้เขาไปเปลี่ยนเป็นจ่ายบัตรเครดิตอยู่ที่ 10% ค่ะ ให้เขาไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนว่าจ่ายบัตรเครดิตอยู่ที่ 10% พอ 10% สมมุติว่าบัตรเครดิตเขา100,000 10% ของแสนก็คือ 10,000 จ่ายบัตรเครดิตไปแล้ว 10,000 นะคะ เสร็จแล้วผ่อนรถอีกเท่าไหร่คะผ่อนรถอีก 25,000 ผ่อนรถอีก 25,000 ทีนี้พอผ่อนรถอีก 25,000 บัตรเครดิต 10,000 ตอนนี้ก็ 35,000 ละ รวมแล้ว 35,000 ดังนั้น เขาจะมา เป็นหนี้เพิ่มไม่ได้เราก็จะต้องเอา 40,000 ตั้ง ลบด้วย 35,000 ดังนั้นเขาจะเป็นสามารถชำระหนี้ได้อีกแค่เดือนละ 5,000 บาท คนอื่นได้ยิน
พี่คะแล้วถ้าเป็น
ค่ะ
พนักงานเงินเดือนเนี่ยอาจจะคิดไม่ยากแต่ถ้าเป็น ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะคิดด้วยหลักเกณฑ์เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
รายได้ทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ารายได้ทั่วไปเนี่ยทีนี้เราก็ดูว่าถ้าเป็นรายได้ทั่วไปเนี่ยเรา ส่วนใหญ่แล้วเขาจะตีทิ้งสักครึ่งหนึ่งเลย เขาจะดูนะว่าในเรื่องของเขาจะต้อง เอาเป็นรายได้เป็นรายปีมาหารเฉลี่ย ค่ะเขาจะต้องเอารายได้รายปีเนี่ยมาหารเฉลี่ยว่าปีหนึ่งเนี่ยแล้ว คุณมีรายได้เท่าไหร่ต่อปีแล้วก็มาดูต่อเดือน ถ้ารายได้อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นนายหน้านะคะเราก็เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะอย่างฟรีแลนซ์เนี่ยเขาก็จะดูรายได้เฉลี่ยทั้งปีหาร12แล้วก็เอามาตั้งเป็นรายได้ต่อเดือนใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็คือทอน50%ก่อนแล้วถึงจะมาคิดที่40%
สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ถ้าเป็นนายหน้านะคะอาชีพนายหน้าลองดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการถ้าเป็นอาชีพอิสระเนี่ย ขอให้ ต้องดูว่ามันเป็นอาชีพอะไรถ้าเป็นอาชีพนายหน้าเขาก็จะดูว่ามีเงินเข้าออก ทุกเดือนไหมก็คือขายได้ทุกเดือนไหมยกตัวอย่างอาชีพนายหน้ามันจะต้องสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือที่มาของรายได้ อันนี้สำคัญสุดเลยคือที่มาของรายได้ ดังนั้นเราจะต้องชัดเจนเรื่องที่มาของรายได้ว่ามาจากไหน ถ้าเป็นอาชีพนายหน้าเวลาที่คุณ ขายเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยคุณรับ listing เวลาเราไปรับทรัพย์มาขายเราเรียกว่า listing นะคะ เรารับ listing มาอันนี้หมายถึงว่าคุณได้แฟ้มได้อะไรมาได้เอกสารอะไรมาครบหมดแล้ว แล้วตรงนี้พอคุณได้มาปุ๊บคุณต้องเก็บเป็นแฟ้มเลยนะเราเรียกว่าแฟ้มผลงาน ถ้าเป็นนายหน้านะคะอยากจะขอสินเชื่อตรงนี้เราเรียกว่าแฟ้มผลงานให้นายหน้าทำแฟ้มผลงานค่ะแฟ้มผลงานหรือยกตัวอย่างเป็นอาชีพนายหน้าหรือจะเป็นอาชีพอื่นก็ได้ที่เป็นอาชีพอิสระให้คุณทำแฟ้มผลงานเอาไว้หนึ่งแฟ้ม ค่ะแล้วมันจะมีในแฟ้มผลงานก็จะมีสัญญาแต่งตั้งนายหน้า แล้วก็มีรายละเอียดของผู้ขายถ้าเราขายได้เสร็จมาก่อนขายปุ๊บมันก็จะมีการทำตลาดทำโฆษณาค่าโฆษณาค่าอะไรเท่าไหร่เก็บใส่ให้หมดเลย เราทำโฆษณาเราทำอะไรใส่แฟ้มไว้ให้หมดเลยค่ะ ให้ทำบัญชีไว้เลยนะ อาชีพนายหน้าพี่นัทแนะนำนะคะใครที่ทำอาชีพนายหน้าให้เปิดบัญชีเอาไว้1บัญชี ให้เปิดบัญชีเอาไว้1บัญชีเป็นบัญชีลงทุนของคุณเลยค่ะเป็นบัญชีลงทุนของคุณเลยแล้วเวลาคุณทำโฆษณาทำอะไรเนี่ยคุณเอาเงินจากตรงนี้ไปจ่ายค่าโฆษณา ไปจ่ายค่าโฆษณาแล้วพอเงินได้มาปุ๊บคุณเอากลับเข้าบัญชีไว้นะส่วนคุณจะใช้อะไรไม่เป็นไรคุณทำรายรับรายจ่ายของคุณให้ทำบัญชีเอาไว้นะคะแล้วก็พอเวลาคุณไปจ่ายค่าโฆษณาหรือซื้อพวกป้ายหรือซื้อลวดซื้อปากกาอะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะต้องเอามาลงบัญชีไว้แล้วพอขายได้ปุ๊บเคสนี้ปิดการขายคุณก็จะมีเอกสารในเรื่องของสัญญาหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายแล้วก็ในการโอนกรรมสิทธิ์เอามาแนบค่ะ เอามาแนบไว้อันนี้ถือว่าปิดเคส1เคส ทำแบบนี้ค่ะให้ทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้แล้วเราก็จะได้ พอเราทำมาแล้วมันจะมีผลงานเขาเรียกว่าจับต้องได้ เป็นเขาเรียกว่าผลงานเชิงประจักษ์มันจับต้องได้ ดังนั้นพอเวลาที่ ในการเรามีหลักฐานชัดเจน พอแต่ถ้าอาชีพนายหน้าเนี่ย ถ้าปีหนึ่งเนี่ยความมั่นคงของคุณยังไม่มีนะ อาชีพนายหน้า ถ้า3ปีมันจะมีความมั่นคงที่ดี แต่ถ้าเกิด2ปีก็ยังโอเคเพราะเขาจะมองออกว่าคุณจะไปในทิศทางไหน ยังมองออก แต่แล้วการเข้าบัญชีการเข้าออกของคุณเนี่ยมีการเคลื่อนไหวไหม ถึง มันไม่ใช่ทุกเดือนมันเว้นบ้างแต่มัน ก็ต้องมียอดพอสมควรน่ะแล้วเขาก็จะดูการโฟลว์ของเงินคุณในนั้น ค่ะอันนี้คืออาชีพอิสระค่ะที่เขาดู สิ่งสำคัญคือบัญชีคุณต้องมีชีวิตน่ะ ข้อสำคัญเลยบัญชีของคุณต้องมีชีวิตถ้าบัญชีของคุณตายจบเลย บัญชีของคุณต้องมีชีวิตนะคะสำหรับอาชีพอิสระค่ะ ทีนี้อาชีพอิสระเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ ถ้าเกิด3ปี3ปีคุณยังทำอยู่แล้วคุณเป็นนายหน้าจริงมีการซื้อขายมีการซื้อขายปกติเขาก็จะเอามาหาค่าเฉลี่ยค่ะ หาค่าเฉลี่ยว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ นะคะอันนี้สำหรับอาชีพอิสระนะว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ แต่รายได้
3ปีเลยเหรอคะ ขอโทษนะคะขาค่าเฉลี่ย 3 ปีเลยเหรอคะอ๋อค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ถ้าเกิด3ปีนี่คือเขาแบงค์สบายใจนะคะเขาสามารถปล่อยแต่ถ้าไม่ถึง3ปี2ปีก็ยังโอเคแต่ปีเดียวเนี่ยความมั่นคงมันยังไม่มี ในอาชีพนายหน้านะความมั่นคงมันยังไม่มีใน1ปี ค่ะใน1ปีความมั่นคงในอาชีพไม่มีโอกาสปล่อยก็น้อยนะคะก็น้อยแต่ถ้า2ปียังโอเคค่ะ2ปีค่ะยังโอเคถ้า3ปีเนี่ยสบายเลย พี่นัทเคยกู้หลายหลายตอนนั้นที่พี่นัทยังอยู่ขายบ้านอยู่นะคะ เคยกู้หลายล้านมากพอซื้อบ้านที่ทองหล่อ กู้หลายล้านมากซื้อบ้านในซอยนั้น ก็ยังกู้ได้ปกติเลยเพราะว่าพี่นัททำตัวนี้ค่ะ statement เก็บไว้แต่ว่าอายุงานเราเกิน3ปีไม่มีใครรับรองค่ะเรามีใบไอเนี้ยใบรับจ่ายเนี่ยค่ะขายได้เราขายเราทำเรียกว่าแฟ้มผลงาน ค่ะเราเรียกว่าแฟ้มผลงาน เป็นแฟ้มสะสมผลงานเหมือน portfolio นะคะเราทำตัวนี้เก็บไว้ แล้วมันใช้ได้มันใช้ได้จริงนะคะแล้วมันมีที่มาที่ไปของรายได้เลยมันชัดเจนเพราะตรงนี้มันจะต้องสอดคล้องกับ book bank เราด้วย ค่ะ สำหรับอาชีพนายหน้านะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นความรู้ที่ดีมากเลยค่ะ
ค่ะแต่เขาไม่ได้ให้เราอันนี้เขาดูแล้วเขาก็จะดูค่าเฉลี่ยและก็ความสม่ำเสมอของเรานะ เหมือนบริษัทนะคะบริษัทเขาก็ไม่ได้ดูว่าแค่ตรงนี้เขาก็จะดูย้อนหลังคุณไป3ปีเหมือนกันบริษัทเนี่ยเพราะว่าการเป็นฟรีแลนซ์ก็คือเป็นนายตัวเองนั่นแหละ การเป็นฟรีแลนซ์ก็เป็นนายตัวเองดังนั้นคุณก็เท่ากับผู้ประกอบการรายย่อยเหมือนกัน เขาก็ดูเหมือนกันเลยดูคล้ายๆกัน อย่างของบริษัทเนี้ยเขาก็ดูเหมือนกันดูบัญชีก็ดูย้อนหลัง3ปีเหมือนกันค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่ารายได้ที่จับต้องได้ก็คือรายได้ประจำที่เป็นเงินเดือนประจำอันนั้นไม่มีปัญหานะง่ายค่ะอันนั้น 40% ของรายได้ก็โอเคละ ค่ะ ก็คือต้องหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วยนะคงเหลือแล้วก็ยัง ผ่อนไม่เกินพอเงินเหลือเท่าไหร่อ่ะคงเหลือหลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างหมดเลยก็เท่ากับเงินก้อนละ สมมติว่าคุณมีเงินเดือน100,000อันนี้เรามาเรื่องของคนเรื่องเงินเดือนแล้วนะ ค่ะ สมมติว่าเงินเดือน 100,000 เงินเดือน 100,000 แล้วเรามีค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยเราหักค่าใช้จ่ายออกเหลือเท่าไหร่ก็คือเราผ่อนได้ไม่เกิน 40% ของยอดนั้น อันนี้ค่ะอันนี้สำหรับคนกินเงินเดือนค่ะ